Royal Enfield Himalayan เจ็ดร้อยห้าสิบ แพะภูเขาเครื่องใหญ่ เตรียมเปิดตัวปีนี้ Royal Enfield Himalayan เจ็ดร้อยห้าสิบ รถมอเตอร์ไซค์ Adventure Retro รุ่นใหม่จาก Royal Enfield ที่เราหลายคนต่างรอคอยกันมาอย่างยาวนาน ในที่สุดก็มีภาพหลุดขณะวิ่งทดสอบโผล่มาให้เราได้เห็นแบบชัดเจนเต็มตาสักที โดยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะอยู่ในช่วงท้ายของการพัฒนาแล้ว และมีรูปร่างที่เกือบจะสมบูรณ์พร้อมผลิตจริง ซึ่งเจ้าแพะภูเขารุ่นใหญ่นั้นก็ถูกจับภาพได้ขณะวิ่งทดสอบอยู่ในทวีปยุโรป แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถนำภาพดังกล่าวมาใส่ในคลิปให้ทุกคนได้ดูกันได้ แต่ถ้าใครต้องการจะดูภาพที่ว่าก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ MotoRival ของเรา โดยรถคันดังกล่าวนั้นจะมาพร้อมกับชุดเฟรมใหม่หมดจดที่ทำไว้ให้ใช้งานในสไตล์ touring สายลุย ซึ่งเป็นชุดเฟรมที่ไม่ได้แชร์ร่วมกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นของค่ายอย่าง Interceptor และ Super Meteor ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ ด้านหลังแบบสปริงเดี่ยว พร้อมกระเดื่องทดแรงที่สามารถปรับได้ทุกค่า มีระยะยุบมาก ช่วยให้ลุยได้พอประมาณ จัดเต็มด้วยระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่ทำงานร่วมกับ Caliper Axle Mount จาก b r i b e ซึ่งถือว่าจัดเต็มมากสำหรับรถจากค่ายนี้ และในจุดนี้เองก็ทำให้เราสงสัยว่าเครื่องยนต์ที่ใช้นั้นจะไม่ใช่เครื่องยนต์ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี แต่เป็นเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่มีข่าวลือว่าจะขยายความจุเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แน่นอนว่าจะทำให้มันแรงขึ้นมากกว่าเดิม จนต้องพึ่งพาระบบเบรกที่ดีกว่าเดิม แต่ในส่วนของเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนั้น ในตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น และถึงแม้ว่ารถรุ่นน้องที่ขายอยู่จะมาพร้อมกับชุดล้อซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด และ สิบแปด นิ้ว แต่ในรถรุ่นพี่ที่กำลังทดสอบอยู่นั้น มันจะมาพร้อมกับล้อซี่ลวดขนาด สิบเก้า และ สิบเจ็ด นิ้ว บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้ทำมาเพื่อการท่องเที่ยวทางไกล ที่ผสมทั้งการใช้งานบนทางดำและทางดิน ไม่ใช่สายลุยแบบเต็มตัวเหมือนกับคู่แข่งกระแสหลัก ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากประเภทของเครื่องยนต์ที่มันใช้อยู่ ที่ไม่ได้ทำมาเพื่อให้ใช้ลุยตั้งแต่แรก และน้ำหนักของตัวรถก็น่าจะเยอะมากจนโดดเนินได้ลำบาก รูปลักษณ์โดยรวมนั้นเหมือนจะเป็นการผสมผสานสไตล์ระหว่าง Himalayan สี่หนึ่งหนึ่ง และ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คือดูมีความย้อนยุคและความทันสมัยในตัวเอง มาพร้อมระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที ที่เปลี่ยนไปใช้แบบทรงเหลี่ยมแทนทรงกลม Royal Enfield Himalayan หกร้อยห้าสิบ หรืออาจจะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นั้นคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดภายในปีนี้ และถือเป็นการแตกรุ่นย่อยเพิ่มอีกรุ่นในคลาสใหญ่ที่สุดของค่าย ซึ่งถ้าพวกเขาเลือกที่จะขยายความจุของเครื่องยนต์จริง ก็น่าจะทำให้ลูกค้าที่ต้องการสมรรถนะสนใจในรถของพวกเขามากขึ้น เนื่องจากเครื่องยนต์ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ใช้อยู่ของค่าย สามารถสร้างพละกำลังสูงสุดได้เพียงแค่ สี่สิบเจ็ด แรงม้าเท่านั้น ซึ่งถือว่าแทบไม่ต่างกับรถในคลาสเล็กของค่ายอื่น
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย